สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง QSP Canary นะครับผมทำไมมันมีหลายแบบจังมันต่างกันยังไงนะครับ วันนี้จะมาอธิบายทีละแบบนะครับ แบบแรกนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ QSP Canary Guy นะครับผมเขาก็จะมาพร้อมกับวัสดุใบมีดนะครับ Sandvik 14 C8N นะครับสีเงินผิว Stone Wash นะครับสีดำผิว Black TI Coat นะครับด้ามจับเป็นประกับ G10 นะครับระบบล็อกระบบ Glide Lock นะครับผมมีคลิปเหน็บมาให้มีรูร้อยเชือกรูร้อยพาราคอร์ดสลับคลิปเหน็บได้ซ้ายขวานะครับระบบเปิดเป็น thumb stud มือขวามือซ้ายนะครับ ลำดับที่ 2 QSP Canary Folder นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยนะครับ รูปทรงจะเหมือน QSP Canary Guy เลยนะครับผมแต่ว่าจะเปลี่ยนจากระบบ Glide Lock เป็น Liner Lock นะครับผมส่วนใบมีดก็มาเหมือนกันนะครับ Sandvik 14 C8N นะครับมี 2 สีใบให้เลือกนะครับก็คือสีเงินผิว Stone Wash แล้วก็สีดำผิว Black Stone Wash นะครับจะมี 2 ด้ามจับครับก็คือด้ามจับวัสดุ G10 แล้วก็ด้ามจับวัสดุ PEI นะครับผมมีคลิปเหน็บมาให้เหมือนกันมีรูร้อยเชือกรูร้อยพาราคอร์ดมาให้เหมือนกันสลับคลิปเหน็บได้ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับทุกเล่มนะครับผมของแบรนด์ QSP นะครับจะได้การ์ดแบบนี้นะครับนามบัตรแบบนี้นะครับผมเป็นการ์ดขอบคุณนะครับผมรวมถึงได้ใส่สเปคมีดของรุ่นนั้นๆเข้ามาด้วยนะครับและก็ช่องทางการติดต่อนะครับและทุกเล่มครับจะต้องได้สติกเกอร์ลักษณะแบบนี้นะครับทุกเล่มทุกกล่องนะครับผมถ้าเกิดสนใจ QSP นะครับ EDC The Best Thing เท่านั้นขอบคุณครับ